เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มันสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้มันเป็น
พันอะไรครับ
ซี พี ดี Power เป็นพันนอกอ่ะ
นอกเฮ้ยคืออะไรเลย ราคาเป็นไงถ้า ขอดูหน่อยอันนี้ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูต้น
อะไรตัว
ต้นอะไรข้างกันนั่นแหละ
โอ้
เอ้ยมันแตกมันนั่นมันนี่เลยนี่
อืม เออมีมี นี่แหละ
ทำไมเป็นต้นเล็กเนี่ย
ต้นเล็ก ต้นนี้หน่อยครับ อ๋อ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 เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่นี่นี่ อ๋อนี่คือถ้าเป็นเงี้ย
ต้นเนี่ยพันเนี้ยอ่าปลูกหนึ่งเดือนแล้วก็ออกดอกก็ประมาณนี้แต่เนี่ยปลายเดือนครึ่งได้เท่านี้
อ๋อ เฮ้ยเอาเลยดิ
เป็นพันธุ์ที่โตเร็วมาก
ตัวเร็วมากเราไปเพาะต่ออีกได้ใช่ไหม
มันเป็นออโต้เหรอ
ก็ไป
น่าจะออโต้ไว
โคนไปก่อน
อ๋อครับ
แล้วมันจะไม่มีเม็ด
ดูแลยากไหมพี่
ง่ายมากง่ายกว่าพันธุ์
ไม่ร้านพี่ดูแลยากไหม
เดี๋ยววะ ตามแต่คนให้อยู่
อ๋อครับครับอันนี้ กี่บาทพี่
ได้สองร้อยห้าสิบบาท
ลดลดให้ผมหน่อยพี่ผมอ่า
พิเศษละ
อีกสักหน่อยพี่พ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้า
จะบอกไหมว่าพี่ซื้อมาสี่ร้อยเก้าสิบบาทจากเชียงใหม่
โอ้พี่เก็บเลยผมเสียสงสารพี่ว่าขาดทุนเยอะเกิน
เฮ้ยแต่ว่าเรามาขยายลูกไงเรามาขยายต้นลูกมาขาย
ผมสงสารพี่มาก
อ๋อ
ต้นแม่พี่ซื้อมาสิบต้นอ่ะต้นละสี่ร้อย
อ๋อ เอางี้ลดสักนิดหน่อยให้ผมรู้สึกดีใจวันนี้ผมซื้อไปฝากพี่พี่น้องๆเขา
พิเศษแล้ว
อีกสักหน่อยพี่สักหน่อย
มันมาแถวนั้นเลยเอาไปเอาไปสองต้นหนึ่ง
สักหน่อยสักหน่อย ไม่ไม่ซื้อไปฝากที่จริงที่ร้านผมก็ปลูกแหละแต่ว่าผมไปฝากเนี่ยน้องมันมาจากเนี่ย
ได้สายพันธุ์นี้ของแม่ไม่ต้องของ แกมเบอรี่
อะไร ไม่ไอผมต่อลดสักหน่อยลดสักหน่อยพี่สักหน่อยสักหน่อย
อ่า ลงมา ได้ราคานั้นเลยมาถูกถึงพิเศษ
อีกสักหน่อยให้รู้สึกดีใจ
อ่ะ สองร้อยสี่สิบบาท
สองร้อยเอาพี่เออ
มันไม่คือตัวนี้ พิเศษแล้วจริง
โอ้เอาเดี๋ยวซื้อเสื้อพร้อมเลยเนาะ อ๋อเราไปลดเสื้อดีกว่าใช่ไหม
ไม่ตัวนี้มันแบ่งกันปลูกจริงๆไม่ได้ขายไม่ได้ที่หรอก
เอาหน่วยว่าไง ได้ไหมราคา
แล้วแต่
เออราคาไง
ก็เอาแม่บายไปส่งน้ำ สักสองร้อยไปพี่
เออไม่ได้จริงๆพี่ ถ้าอันใหญ่อันนี้ล่ะ
อันนี้ร้อยเดียว
อันนี้ร้อยหนึ่ง
โอ้โห เยอะแล้วพี่
อืมอันนี้เยอะแล้วอันนี้เต็มเลยนะ
สองสอง แต่ไม่คุ้มเพราะว่าเราก็มาขยาย
อ่ะคำเดียวสองร้อยยี่สิบไปขอต่อนิดเดียวแค่นั้นไปเออแค่นั้นพี่ขอบคุณมากผมมาเที่ยวทั้งทีโอ้โหวันนี้ผมจะไป ไป
เอ้ยช่างหนุ่ยยิ้มเลยพี่
ไปไว้ที่ช็อปไว้ที่ช็อปไปดูไปปลูกขยายเราไปขยายสถานได้อีกใช่ไหมพี่
ได้พี่ได้มันไม่มีต้นเนี่ยขยายมาได้ในราคามันถึงห้าปีแล้ว ที่เราลงมาแปดร้อย แล้วมันไม่พอ
อันนี้ก็ฟุตอ๋อ ไปใส่ดนตรีต้องแน่งต้องแน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผมจะมาข้ามแบบไปตรงฝั่งที่แบบไม่ต้องแบบตรวจอะไรนะครับผมเขา เอฟ ซี ผมอ่ะคนตรวจก็ไม่ต้องแบบเสียอะไรเขาเลยคอยดู บอกเลย โอมสายชิว ผมโอมสายชิวครับตรวจไหมครับ ซอยนี้ครับผมก็ห้ามถ่ายนะครับผมเพราะว่าจะเป็นแบบ โอ้โหกระเป๋าแบรนด์เนมเลย เฮ้ยมึงพากูออกไปได้ไหมเนี่ย ส่วนมากแถวนี้ครับผมจะเต็มโอ้โหอยากได้เสื้อกัญชาว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ป่ะ เสื้อกัญชาเสื้อกัญชาเฮ้ยซื้อเสื้อกัญชาก่อนไหม ซื้อเสื้อกัญชาก่อนสักตัว เฮ้ยแต่เสื้อสวยนะ เอาสัก
ตัวเนี้ยสวย
ในแนวดูดฟุ้นเราเมื่อกี้เออ เออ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 ได้
ไม่มีสีขาวกับสีดำด้วย
ผมอยากได้เนี่ยแล้วก็
พี่เหมือนผมเคยหน้าพี่ ยูทูบ อ่ะใช่ไหม
เอาละ
จากไหนครับมันมีหลายคนเหมือน
มีหลายช่อง
เออ
อ๋อ
อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้มันก็เหมือนเหมือนกับผมเลยแต่ไหมสุดไอ้นี่ก็เหมือนใช่ไหม
นี่แหละหมูเห็นยกล้อ
เนี่ยโอ้มันบินไปหมดแล้วไอ้ช่องยกล้อแต่ว่าใกล้เคียงถือว่าจำได้
เหรอ
ถือว่าใกล้เคียงอย่างนี้ต้องลดไอ้ผมเลยนะเนี่ย
ได้ได้
อ้าวเห็นไหมโอ้โหใจดีด้วยจำกันได้ต้องลดราคาให้ เวลานี้ก็ได้ปะ อันนี้เบอร์อะไรครับ L R K
เอ็กซ์ แอล นะพี่
โอ้ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
ใหญ่เนาะ
นี่ L ตรงนี้หมดเลยครับ
อ๋อ L จะเป็นโซนนี้
นี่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 
ใช่
โอ เอ็ม เลย
อันนี้ข้างล่างก็ไซส์ M ครับ
อยากได้แบบแนวดูดฟุ้นดูดฟุ้นอ่ะแบบ
นี่นี่นี่
ใส่แล้วแบบรู้เลยแบบ
ตัวนี้เท่
เฮ้ยนี่สวยว่ะ
เท่
เฮ้ยอันนี้ด้วยนี่สักสองตัวไปอุดหนุนเข้าไป เฮ้ย สายแบมบูว่ะเอออ่ะเอาตัวนี้แหละครับผมลดเท่าไหร่ลดเท่าไหร่บอกก่อน
อันนี้ร้อยเจ็ด
โอ้ยลดน้อยที่ร้อยห้าสิบพอเอาไอ้ที่พวกมองผมแบบโอเคขอบมากเลยเออเดี๋ยวผมให้ ดูดไอ้กัญชาสักสองเออเอามาให้แกสักคำดิดูดูดไหมเนี่ย
อะไรพี่
ดูดไหมกัญชงกัญชาดูดไหม
ไม่กลัวไม่ได้ขายของ ยิ้มทั้งวันเลย
ป่ะโอเคเราได้เสื้อแล้วผมโอ้ยแต่เสื้อนี่นะอันนี้ขายดีไหมครับเนี่ย
ขายดี
ตัวตัวละกี่บาทครับ
ตัวร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวเฮ้ยพี่ว่าเองอยากได้นะ เอาไม่อยากได้ เออเดี๋ยวพาไป
อืม
โอ้เดี๋ยวพาเปลี่ยนสไตล์เดี๋ยวพาเปลี่ยนสไตล์
จัดไปพี่
เออเออเอาเดี๋ยวพาเข้าข้างในก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งตัดสินเลือกตรงนี้ให้จบเซิร์ฟเซิร์ฟแค่นี้เพิ่งเข้าเราไปเจอของจริงด้านใน
ต้องการถึงแม้ว่ากูวางไม่ไปนานกูไม่สนนะอิดนะผมพวกกูพร้อมที่จะถล่มมึงก็รู้ว่ากูไม่สนพวกมึงลูกหมานะไม่ใช่ลูกคนกลับมา
คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ไปซื้อเข็มขัดมาแล้วผม สามร้อยห้าสิบไปกดเขาเหลือ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทก็เลยตกลงซื้อครับผม พอถัดมาอีกร้านหนึ่งครับผมนู่นครับผม โครงการรถต้องมาไม่ต้องใช้เบาะนี้ละมาใช้แบรนด์เบาะนี้นะได้ไหมสมมติถ้าออกตัวเอาลองด้วย
แต่ออกไปน่าจะจุกอะพี่
ได้ได้ได้
อ่าไหนลองออกตัวดิสมมติลองเออ
ทำทำกระแทกเบ้ากุญแจ ไม่ต้องเบิ้ลเครื่องก็ได้
เออเอาคือเนี่ยทำท่าออกตัวเนี่ยเอา เอา เอายัง มึงอย่าพุ่งไปไกลนะมึงดูเอายัง
เดินเดิน ไม่ได้ไม่ได้ ได้ไหมกดได้ได้
มันไม่น่ามันลำบากว่ะ ถึงเข้าให้นั่งนี่แหละดีแล้ว เฮ้ยนี่ แอล อี ดี แอล อี ดี โอ้โห เออมีหลายคันนะว่ะโอ้โหส่วนมากจะบอกว่าส่วนมากจะเป็นร้อยสิบตัวใหม่ๆเข้ามาทำกันนะ
ร้อยร้อยหกสิบก็มี
เอาไปขี่เลย
ไหนวะ
ดำดำข้างบน
อ๋อ ไม่วันนี้เราต้องมาขับร้อยสิบ เดี๋ยวผมต้องมาขับร้อยสิบก็ได้มันต้องมีรถซิ่งๆสักคันให้ลองละต้องลองแต่ว่าเองหาเสื้อผ้าก่อน จริงๆขับรถตรงใส่นี่มาเดี๋ยวจัดให้ แม็กจัดเสื้อผ้าให้หน่อย เออ โอ้มันเล็กเว้ยเอาที่มันใส่ได้ดิ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไงผมจัดเสื้อผ้ามันให้ลองใส่ดูเด็กขับต้องแบบเปลี่ยนสไตล์หน่อย
โอเค
อันนี้มันน่าจะเป็นเสื้อเก่านะครับผมไอ้นี่เสื้อเก่า
American Thunder
มันหมายถึงอะไรยี่ห้อของอะไรยี่ห้อเสื้อเหรอหรือว่า
Thunder มันแปลว่าสายฟ้า
สายฟ้า
ใช่ ก็คือมันเป็นสายฟ้ามันเป็นเสื้อ เก้าสิบ
นี่ไงพี่
ฮะเสื้อยุค เก้าสิบ
ใช่
จะบอกว่าเป็นเสื้อ
เป็น โอ วี พี แบบยุค เก้าสิบ อ่าต้องพูดอย่างนี้
เฮ้ย เหมือนอ่า โอ วี พี ยุคเรากับยุค เก้าสิบ
ใช่
แต่ว่านี่มันคือเพลง
ก็มันไม่มีผลิตแล้วไงพี่
อันนี้ราคาอยู่ที่อะไร
ตัวนี้พันแปด
พันแปดร้อยยังว่าแพงไหม
ก็
หรืออย่างเท่านี้แหละ
ก็พอได้พี่พอได้
ที่ เอาไปอย่างนี้ไปขายครับ
ใช่มันแล้วแต่ลายแล้วแต่อะไร
ผมเห็นก็แบบประมูลกันเป็นแสนก็มีแล้วเสื้อ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นแสน แล้ว
ต้อง ยังไงต้องคนรู้แหละพี่
อันนี้สรุปเท่าไหร่ตัวนี้
ก็พันแปด
พันแปดร้อยบาท
ใช่
พันแปดร้อย โอ้ไม่กล้าซื้อพี่แต่แต่ถ้าเป็นเองว่าไง
คิดอยู่พี่
ถ้าเองไม่พอเดี๋ยวพี่ให้ยืมตังค์ก่อนก็ได้ถ้าเองอยากได้จริงเอาไหมล่ะ ให้ยืมก็ได้เอาลองลองมาดู พวกข้างในน่าจะ
ครับ สองตัวเนี่ย
โอ้โห ข้างในคือจะเป็นหลักพันหมดเลยนะครับผม หลักพันเลยใช่ไหมหนู
ใช่
เคยดึงออกมาแล้วแบบชนพัดลมบ้างไหมครับ เคย
เคยค่ะ
ก็รู้จักสงสัยนะกูนี่เนาะไม่พัดลมมันอยู่ใกล้ไง ก็นี่แหละหนุ่ย
อันนี้ไอรอนพี่เป็นวงพี่วงดนตรี
อ๋ออันนี้เก้าศูนย์กันไหม
อันนี้สองพันพี่เป็นเสื้อปีสองพัน
ปีสองพันดูยังไงปีสองพัน
ดูป้ายดู
อ๋อมันจะบอก
มันมีตอกปีด้วยมั้ง
ในยุคนั้นมันแพงไหมตัวนี้
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็เหมือนเสื้อมือหนึ่งปกติแหละพี่แต่ว่าเป็นงานลิขสิทธิ์แท้ไงก็ประมาณห้าหกร้อยเจ็ดแปดร้อยประมาณนี้เลย
อ๋อเฮ้ยทำไมตอนที่แพง
ก็มันไม่มีผลิตแล้วไงพี่
คือตอนนี้มีแล้ว
ใช่ถึงว่ามันจะปี
เฮ้ยแต่ว่าสภาพนี้มันก็ไม่ได้แบบขี้เหร่นะใส่ได้เลยนะ
ก็เท
อันนี้เท่าไหร่ราคานี้
ไม่มีราคา
โอ้โหสองพันบาท
โอ้โห สุดโคตร
จริงว่ะ อ่ะถ้าหน่วยไม่พอพี่ออกให้ก่อนก็ได้เอาถ้าจะเอาจริง
เดี๋ยวดูกันพี่ดูกัน
เอาเอาที่ชอบแล้วกัน
ใช่
แต่เองไปเลือกเสื้อเองให้ได้ก่อนไปลองไงหมอนี่ให้ได้ด้วยไปไป
ตัวนี้แหละ
เฮ้ย ไม่มีแขนยาวนี่วะเนาะ อ่าอ่ามาทีถึงได้พวกนั้นมันอู้งานพวกไอ้ จอบพวกบุญมีไอ้มาไม่ต้องเอาช่างมันเองจับเลยเอาแล้วแต่เองเลยเลือกอะไรเองจับเลยตามสบายเลยมานี่จัดให้เองเต็มที่ เหนื่อยมากผมเดี๋ยวต้องแวะหากินข้าวแล้วผม ไม่รู้จะกินร้านไหนวะเวลานี้ไหมเนี่ย
จัดไปพี่
โอ้เหนื่อยจริงๆครับผม คือมันใหญ่มากแล้วก็หิวมากเราไปเลือกเราไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาเราออกมาเลย
ตาลาย
ส่วน ฝั่งที่จะข้ามไปชายแดนเดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยแล้วกัน นะไปดูว่ามีอะไรบ้างไม่รู้ว่าฝั่งอะไรขับอะไรพวกนี้ขับอะไรกัน
แบ่งกันทั้งหมดแล้ว
ร้านนี้แหละ
แล้วมันไม่เข้ายังไงวะแบ่งให้หมดแล้ว
เออเออตีวงตีวง ไอ้อะ
ข้างหน้าดีกว่าพี่
เออข้างหน้าข้างหน้า
พี่ก็บอก
นี่ร้านนี่ร้านนี่แหละ เออเนี่ย
ก็บอก
เสียบหัวเข้ามา
เสียบเสียบนี่เลย
ร้านเดิม
สวย ที่จอดรอไหนวะหาไม่เจอ
เซเว่นเหรอพี่
เซเว่นโอ้โหเซเว่นไม่ได้มีน้อยๆได้เห็นว่าตลาด
ตรงนี้ก็ดี
เหมือนเป็นเหมือนแบบเมืองเมืองนึงเลยเนาะ
เมือง น่าจะถ้าไปช่องจอมน่าจะ หากันไม่ยาก
เอาโค้กนะ
แต่ซอยเยอะไงพี่
อะไร
โค้ก
อ๋อเหรอ
มันเล็กไงพี่แต่ซอยเยอะ
คือของเยอะเกินนะไม่รู้จะซื้ออะไรไม่รู้จะคือมันก็อยากซื้อทุกอย่างแหละเราเราเห็นร้านนี้เราไปเห็นร้านนี้อีกก็อยากซื้อ
เก้าอี้หล่นเลย
มันมันต้องขี่วนดูก่อนไงพี่ว่า
โหนี่วนจนแบบโอ้ยังไม่มีอะไรกินเลย
ก็ถ้าอยากได้อันไหนก็ค่อยไปร้านนั้นไงคือ
เมื่อกี้มันไปตกไปซื้อไอ้เข็มขัดเนาะร้านนี้บอกสองร้อยห้าสิบเอ้ยสามร้อยห้าสิบลดได้อะไรครับผมลดได้สามร้อยไอ้นี่เราไอ้ถามไอ้แพงไอ้แพงว่าแพงก็เลยไม่เอาก็เลยวางไว้ งั้นเอาไปสองร้อยห้าสิบเราก็อ้าวเฮ้ยลดเยอะไปเอา เดินไปร้านหนึ่ง เก้าสิบบาทได้ไหมเก้าสิบบาท มาสีแมมเอ้ยลดกันอย่างนี้เลยบอกกูซื้อปุ๊บกูตอกลดให้กูเหลือเก้าสิบบาทโอ้โห มันต้องมีวิธีในการซื้อ
ต่อไงพี่
พี่รู้แล้วต่อ
คือ
ต่อแล้วเดิน
เดินหนี
ต่อยับ
ต่อต่อแล้วเดินหนี
เลย
อ่าต่อเดิน
เราเราระดับสกพี่
เออสายกดเฮ้ยเราจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะ
เออเราต้องระดับ
เออเออ
ใช่
สกแล้ว
แต่ว่าเรามันจะเลยเวลาต้องรีบข้ามไปฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยววันนี้เราเดินที่นี่ฝั่งนี้ซื้ออะไรซื้อก่อนแล้วก็
พาร์ทพาร์ทพาร์ท
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
โอเค
มาดูว่าฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ไหนถูกกันเนาะ
ฝั่งนู้นน่า
ไม่เอาเอาโค้ก
น่าจะพอๆกันฝั่ง
อืมอืมเดี๋ยวลองดูลองดูพี่พี่อยากพี่อยากไปดู
มีโค้กเหรอถามเขาดู
feel เขาบอกว่าสาว
โค้กมี
เขาบอกว่าฝั่งทางนู้นนะครับ
มีโค้ก
เอ็ดเอาไหม
สาวเขาบอกว่าไอ้ไม่เขาบอกว่าสาวกัมพูชาสวยอะไรฝั่งนู้น
เอ็ด สามขวด
ผมคุยกับใครเนี่ย อ๋อไม่สาวเขาบอกว่าสาวกัมพูชาฝั่งนู้นสวยนะ
แต่แล้วมันก็มีคนที่รู้
อ๋อก็มีเหมือนกันเนาะอ๋อ อ่ะแต่ที่แน่เขาบอกว่า กัญชาอร่อยดี
อืม
ต้องไป
ใช่
หวานดี ต้องลองต้องลองต้องลองไปกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วซื้อจักรยานเลยพาดก่อนร้านนี้เลย
เสือหมอบก็มี
เอ้ย ดิพาดเดี๋ยวซื้อจักรยานเข้าไปขับฝั่งกัมพูชาด้วย นี่ร้านนี้เลย
ขี่เซเว่นเลย
เอ้ยตำรวจมาเฮ้ยยิบหายแล้วหลบก่อนเลย เจอใบใบขับขี่อยู่นี่เฮ้ยรถนี้ใช้ใบขับขี่ไหมนี่
ใช่เนาะ
โอ้ขับไปแล้วขับแล้วเอ้ย จอดไหนเนี่ย นี่ละไปขับไปเลย อ่ะเลือกเลยเลือกเลย
คันนี้ใหญ่สุด
โอ้ดูฝั่งนี้ก่อนดูฝั่งนี้นี่เยอะแยะเลย
นี่
ดูคนอื่นก่อนดูคนอื่นก่อนเดี๋ยวเพิ่งถูกแจก
เนี่ยเอาแบบสไตล์แบบ ซิ่งซิ่งน้อย
ใจมาตึงๆหน่อย
ไปดูไปดูไปดู
แล้วขี่จักรยานไปดู
ไอ้ปะเออคันนี้แหละ
มีกด
นี่พัดนะคันนี้เอา
โอ้
อ่ะ
ปัญญาอ่อนเลย
นี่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 ล้อแม็กด้วย
คันนี้เอาให้ครับเย้ล้อแม็กว่ะ
เออ อะไรเอามองดู
อยากได้คันใหญ่ๆนะ
เฮ้ยคันนี้เบิ้ลได้ด้วย
เอ้ยสนใจครับเอาไงครับเอาใหม่ดิ
ไม่เอาไม่เอา
เบิ้ลขาดด้วยเบิ้ล
โอ้ เอาดูเอาไหน
เอานู้นอันใหญ่สุดไม่ชอบ
อ่าอ่าดูดูดู
ผมชอบอันใหญ่
ไอจักรยานคาร์บอนนี่มันคันเท่าไหร่ครับซื้อยังไงนะ
ไม่พอดีกับคัน
จ้ะ
ที่คันเท่าไหร่ซื้อกัน
ถ้าของแฟนนี่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นค่ะ
ปาด หนึ่งแสน
ไม่ไม่ใช่แสนห้าแสนแล้วก็เกือบหมื่นอ่ะแสนหนึ่งหมื่นประมาณแสนหนึ่งหมื่น
อ๋อเงินไทยใช่ไหมครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
จ้ะ ค่ะ
โอ้มันมันมัน
เป็นเป็นเชเกียร์ไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ ซื้ออยู่ประเทศไหนครับอย่างเงี้ย
แฟนแต่งเองค่ะ
อ๋อซื้อซื้อในไทยไทยหรือฝั่งนู่นครับ
ในเมืองในฝั่งไทยนี่ค่ะ
โอ้เมืองเมืองไทยใช่ไหมครับอู้มันเบาไหมครับเนี่ยยกได้ไหมคอยได้ยกเลยนะครับ
ลองยกดูได้
เบาจริงไหมออย
นิ้วเดียว
เบาเกิน
ลองเอาหำยกดู
หำหักหำหัก โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าว่าเป็นน็อตไทเทเนียมเด้อเว้ย
ใช่
โอ้จักรยานแต่งแสนจากเกียร์ไฟฟ้าอีก
นี่พี่
โอ้
คาร์บอนทั้งลำ
สุดเกินจักรยานโคตรแพง ไม่กล้าซื้อเลยว่ะ
ว่าเราขี่ไอ้คอคอได้ดีกว่า
เอ้ย
สี
เขียว
มาสีเขียวแล้วออกมาดูออกมาดู
เอาออกไงเอาไม่ได้ลงไว้ล้มดิ
เอาออกมาให้มันดูลองดูครับ
นะคะยก
นี่ มีเกียร์ไหมครับ
ไม่อยากให้ไปดู
มันเกียร์นี่เกียร์มันเค็มไหมครับ
คนละเกียร์พี่
คนละเกียร์
นั่นมันเกลือ
ไหนมี ไหนมีท่ออีกไม่ใช่ท่อที่ใส่น้ำเอาลองคล่อมดูคล่อมคล่อมโอ้คล่อมยังไงรถนะ โอ้ทำไมเกียร์มันอยู่ต่ำกว่าพื้นแท้
ต่ำใช่ ล้อเล็กก็เปล่าพี่
โอ้
คือเป็นอย่างนั้น
มันอยู่อย่างงี้นี่ครับ เกียร์ข้างหลังข้างหลังเนี่ยข้างไอ้ข้างหลังมันเนี่ยเกียร์หลัง
เออมันไม่เตี้ยวะ
ถ้ามัน
นี่มันอยู่อย่างนี้นะ
นี่มันติดพื้นเนี่ย
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ด
เออมันรู้สึก
เบอร์หนึ่งมันก็อยู่
มันสูง
บอกแล้วจะเอาสูงขนาดไหนเอาไหม
ไม่อันนี้สูง
แค่นี้แหละพอดี
ไม่มันสูงก็มันแบบ
เออ
รองเท้ามันหลุดเลยอะ
อืม โอเคไหมล่ะ
ยันกับมันปรับเบาะลงได้ไหมล่ะ
ได้ปรับได้อยู่แล้วแหละ
เออถ้างั้นเอานี้แหละ
เอานี้
อืม
เหมือน feel แบบว่ามาตอนเด็กๆแล้วพ่อแม่มาซื้อจักรยานให้อย่างเงี้ยนะอย่างดีใจอันนี้ยังดีใจไหมเนี่ย
ดีสิ
ดีใจทำไงก่อน เอาไงทำไงก่อนเอ้ยความครับเลยเว้ยเอาหอมแก้มพี่เม่นก่อน กอดพี่เม่นก่อนเร็วเอากอดกัน
ไม่ได้ซื้อให้เลย
พี่น้องกันไงให้เป็นผูเป็นพี่น้องกันแล้ว
เป็นปู่เหรอ
เออ <laughs> อ่ะ
ไม่เอา
โอเคคันนี้เนาะ โอเคโอเคคันนี้คันนี้เราไปยกเลย
อืม
โอเคครับเมื่อกี้ก็ไปถามร้านที่เขาขายรถนะครับผมที่จริงผมก็นึกว่าร้านเขาไว้ให้เช่ารถเลยพวกร้อยสิบ พี ซี เอ็กซ์ ว่าจะไปเช่ามาอัดบทปอกเล่นนะครับผม สรุปว่าเขาขายนะผม ร้อยสิบนะครับผมผมจะบอกราคาสามหมื่นแปด มือสองนะ
อืม
มือหนึ่งเท่าไหร่สี่หมื่นเอ้ยมือหนึ่งก็สามหมื่นกว่าบาทนะบ้านเรา
ใช่สามหมื่น
สามหมื่นไปปลายอ่ะ แต่นี่เขาขายร้อยสิบอยู่ที่เอ่อสามหมื่นแปด
อืม
มือสองนะร้านเราหมื่นเก้าเขายังว่าแพงละสองหมื่นหน่อยๆเนี่ยเขาก็ว่าแพงแล้ว
<laughs> ยังว่า
อันนี้สามหมื่นกว่านะเป็นตัวตัวเก่าด้วยสองพันสิบเจ็ดอะไรเงี้ยแพง พี ซี ก็ พี ซี นี่เลยราคาอยู่ที่ ประมาณหกหมื่นหกหมื่น
โอ้ย
แพงมากเลยไปอันนี้คืนกว่าไปเดี๋ยวเรารถรถมาคืนแล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งกัมพูชานะครับผมเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดู ไปเดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไปที่ ฝั่งกัมพูชานะผมเขาให้รถจอดไว้ที่นี่นะครับผมก็ โอ้โหเอาจริงไม่เคยข้ามเคยข้ามไหมข้ามอยู่ฝั่งเอ่ออยู่ตรงไหนวะตรงแถวช่องจอมนะแต่รอบนี้เราข้ามเพราะว่า จะไปอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ได้เมียเลยเด็ก <laughs> ไปอยู่นู่น
อืม โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ผมได้เมียเลยเด็กถ้าไปอยู่นู่นอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อข้ามแล้วครับผมก่อนข้ามก็เรามีพาสปอร์ตคนละใบนะครับผมคนละแผ่นคนละเล่มนะครับไอ้พาสก็ไม่ต้องตรวจแล้ว โอ้ด่านพรมแดน
เนี่ยขวดเด็ก
อืมสุดแล้วดูกำแพงฝั่งตรงนั้นครับผม นี่ครับเราเอาพาสปอร์ตยื่นนี้เราก็ข้ามมาเลยครับผม
มันฝนจะตก
โอ้ถึงแล้วนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ข้ามประเทศแล้วเราตอนนี้เราไม่ใช่คนไทยแล้วแยกกันแล้วนะ
อ้าวช่อง
เปลี่ยนเปลี่ยนภาษาพี่เปลี่ยนภาษา
เปลี่ยนภาษาแล้ว
เป็นภาษา
อ่ะ
เออ
อ่ะลองทัก
เองโมสระแสเองเฮ้ย
เอ็งบอกสระแสงแสงเอ้ย
<laughs> นี่สระแสสระแสใช่
สระแสงสระยักษ์นะ
บ้านเมืองบ้านเมือง
บ้านเมืองอ๋อสระแสงนี่นี่
อ๋อสระแส
โอ้ยักษ์ตัวใหญ่แท้ อู้ โอเคไงก็ก่อนจะ ไงก็จะอำลาเมืองไทยแล้วผมผมก็จะไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วครับผมก็
จะไปหาเมียครับผมผมจะไปหาเมีย
จะไปหาเมีย ใจเย็นโอ้เอาคนไทยเออเราเราจะได้ลูกหลานสืบทอดคนไทยเยอะๆ
เอาละ โอเค
เอออันนี้เราไปแค่จัดเล่นเฉยๆจัดดู โอเคไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับที่ในเมืองกัมพูชาเดี๋ยวมีอะไรให้เราเล่นเดี๋ยวรอติดตามคลิปไปสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม
ฉันจะบิดหมดบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกันหนึ่งล้านปีแสงแล้วฉันจะบิดหมดบอกแล้วรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอก